สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบแปด เดือนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการร่วงลงของราคาน้ำมันซึ่งเป็นผลมาจากความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ประกอบกับการประกาศเพิ่มโควต้าส่งออกผลิตภัณฑ์น้ำมันในปีนี้ของทางการจีนส่งเสริมให้ราคาน้ำมัน และเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวจากปีที่ผ่านมาขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคมโดยมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปโดยในรายงานการประชุมจะทำให้ทราบรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นด้านเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องเป็นปัจจัยลบต่อทองในประเทศ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ ห้า มกราคม ปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สี่ นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ ห้า ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ ห้า มกราคม ปี สองห้าหกหก ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ สี่ ราคาคงที่ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ